ช่วยช่วยหนูไปเปล่าหนูอุตส่าห์ขายตัวนั้นให้ถูกแล้วให้ผสมกันไปไงหนู
หนึ่งอะไรปะ
ตัวนั้นน่ะหนูขายได้แพงนะตัวแพ็คๆน่ะ
มืดจังเลยของมาเด
หนูอุตส่าห์ขายตัวนั้นให้ถูกแล้วให้อันนั้นไปแต่มันที่อื่นทำไมเขาอัดได้ล่ะอัดพื้นเหมือนกันอ่ะแต่โอ้ใส่ยังไงอ่ะ
เปล่า
เออ ป้าก็บอกเขาว่าเอ้ยกินมันเอามาใช้นี่ก็ใช้ให้มันไปไม่ใช่ว่ายางเยอะแยะ มา800 800ตัวนั้นก็ตั้ง300กว่าโลแล้วตัวแพ็คน่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยที่มันว่าใน skin อะ ตามเข้ามา
หนูว่าหนูสาวตัวอย่างดีไปให้น่ะตัวแพ็คถ้าหนูขายที่ตลาดหนูขายโลละ 45 นะตัวแพ็คตัวนั้นไม่มีเคมีนั่นน่ะ
Survival เริ่มแตกเริ่มแรก ตอนนี้ก็อยู่กับการ Survival EP 3 การทำฟาร์ม
เออ
เมอร์ วันนี้เราจะมาทำฟาร์ม
ก็ให้มันช่วยไปหน่อยไม่ใช่ว่ามันอันนี้อาจใส่ทีละ2 โล 3 โลก็หมดเองแหละ
มาทำฟาร์ม
มันไม่ได้ว่า
แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมาแนวแบบนี้จะเข้าเลยดีกว่า
มันไม่ใช่ว่า ถ้ายางตายก็ว่าไปอย่างหนึ่ง
เพราะไม่ได้มาไกล
หนูก็อาจหน้าพื้นที่นี่หนูก็อาจที่เอาไปให้ป้านุชดูเขาก็อาจทำไมเขาผสมได้ล่ะ
ไม่ได้มาไกล เดี๋ยว
ทำงานยังไงวะตาโอ๋น่ะ
ให้เบลลาเล่นอันอื่นไปก่อนแป๊บนึง แวะ
นั่นแหละ เปล่านั่นแหละ
สุดท้าย
เปล่าทำไมที่อื่นเขาทำไมเขาทำได้พูดถึงอะทำไมตาโอ๋มันทำไม่ได้หรือมันไม่ได้เปอร์เซ็นต์เหรอ
แสงสุดท้าย เรือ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 
ที่อื่นเขาก็ทำได้หนูก็อัดพื้นที่เอาให้ปนุษดูนะเขาอัดอยู่แต่ข้าวโพดอยู่นั่นน่ะ
รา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  จะเข้ามาทำไมบอกว่า
อ้าว
อยากเข้ามาดูเสืออยู่ตรงทะเลสาบ
จ้าจ้าจ้า
มันอยู่ไกลมากบอกไว้กล่องบอกไว้กล่อง
กลัว แล้วโมเดมทำยังไงข้ามไปได้
ก็มันไม่ได้ไปไหนเราก็เดินมาเรื่อยๆแล้วมันก็มาเองแหละไม่รู้เดินมาไหนหรอก
อยากลองเล่นดู เจอบ้านเห็ดด้วย
เดี๋ยวก็ เจอมาเดี๋ยวมันเชื่อ
เล่นแถวไหนเจอบ้านเห็ดปะ
ไม่รู้เดินมามั่วๆแล้วก็มาสร้าง
อันนี้เหมือนที่โมเดมตัดไว้ในดอกไม้ป๊อปปี้เนี่ย ทิ้งไว้
โอ้ยใคร
ตอนนี้ขอบอกคำเดียวว่ากระตุก
ปิดหลังบ้านไปยายปิดเลยกูบอกให้ปิดหลังบ้านใครเปิดไว้อ่ะ
เฮ้ยเหมือนเจอชื่อใครอ่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจ
ไม่ได้ปิดเลยเหรอ
ดริงดรีดริงดรี
แล้วไม่ปิดหลังบ้านเหรอ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำ farmer ทำไมกล่อง
อะไรอย่างงงอน่ะ ใครไปเปิดไว้อ่ะ
bug เลยเนี่ย
อ้าวปั๊บปั๊บปั๊บ
กล่อง bug อีกแล้ว
บ๊อบบ๊อบ
กล่อง bug ตลอด
อะไรบัก
กล่อง
เดี๋ยวของเรา
หายไปครึ่งนึง
ตัวบับ
bug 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 บลักบลักรู้จักบลักมาบลักบลักอะบลักคือการผิดพลาดชนิดหนึ่ง ที่ผิดพลาดแบบเดี๋ยวมันก็แก้ไขได้นะ เฮ้ย เอ้ แต่ว่าตอนนี้ จะนอนยังไง เพราะพี่เบย์ก็เข้ามา แต่อย่างที่สองเราต้องทำฟาร์ม
ก็รอเราแล้วกัน ไอ้ไม่อยากมากวนได้ไหม
ยา ทำฟาร์ม ต้องมานั่งปิดประตูต้องมานั่งทำที่เปิดปิดอัตโนมัติ ที่นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านชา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  โย่
พื้นที่กว้างว่ามาเดียม
ก็ดูสิเนี่ยดู
ว่าง ของเรายังไม่กว้างเราเป็นป่าอาถรรพ์อยู่
1 2 3 4 1 2 3 ช่าง
ภาพมันแบบแหลกอะ
น้ำอยู่ไหน 1 2 3 4 1 2 3 4เฮ้ย พรวนดินทำนาทำข้าว ไม่รู้พรวนไม่หมด พรวนไม่หมดอันไหนแห้งช่าง
ฝนตกอะ
พาร์ทหน้าค่อยมาเพาะเมล็ด เอ๊ะ ยา เจอมันเนมยัง
ก็กำลังไปหาทางที่แบบว่าพื้นที่กว้าง
เห็นชื่อปะ
มาเจอทางแม่น้ำ
เออ
เล่น
ข้ามไปดูดิ
ไป หยอดเยอะ
ข้ามแม่น้ำ
เขาโยก
เจอหาดทราย
เฮ้ย แล้วเขาจะมานั่นนี่ ไม่เป็นไงเขาก็
ก็ต้องเดินป่าไป
เขาไปไหนอ่ะ
แล้วก็ ข้ามแม่น้ำ
เขาไปไหน เดี๋ยวของมือ
แถวไม่ได้มีแม่น้ำปะ
มี
เนี่ยมา
เรากำลังข้ามแม่น้ำมา
เขาไปไหนมา
ไม่รู้ไม่เลิงแล้ว
เราต้องเซฟก่อนถ้าเราอยากจะไปหาประเด็น
ทำฟาร์มเสร็จแล้วเหลือแต่เพาะเมล็ดตัวไปปลูกอะไรขี้เกียจ แต่อย่างแรกทำบ้านก่อน
เป็นเกาะป้าของเดนเป็นเกาะป้า
กล่องบัก บอ
เป็นเกาะเหรอ
ไม่
คนว่าดีไปอ่ะ
บอกไปว่าไม่นะจ๊ะ ลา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  มาเจอกันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย โอ้แม่สาวน้อย มัมมัม มัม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  น้ำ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 
เหมือนเจอคนที่กว้างอยู่นะ
เออแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ของมาเดนก็ได้
ก็ไม่รู้นะ
บ้านมาเดนไม่ได้วูเวอร์อลังการอะไรนักหนาบ้านมาเดนก็แค่บ้านหลังน้อยธรรมดาเพราะว่ามาเดนไม่ได้ครีเอทีฟเลย ให้ครีเอทีฟป่านนี้บ้างไม่อลังการงานสร้างไปนานแล้วแล้วใครถ้าไม่ครีเอ
ไอเดียมันข้ามแม่น้ำปะ
คลาม
เหมือนกัน
แน่นอนโอเค เดี๋ยวค่อยมาเพาะเมล็ด สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนบ๊ายบายครัช